แต่ขนาดนี้ซื้อใหม่ดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยตัดสินใจอีกที ถ้าเราจะซ่อมชิ้นงานที่แตกหักสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ นำชิ้นงานไปประกอบให้อยู่ในท่าทางเดิมซะก่อน ผมใช้ทินเนอร์ล้างทำความสะอาดคราบน้ำมัน เพื่อที่จะนำชิ้นส่วนที่แตกออกจากกัน มาประกอบโดยใช้กาวร้อนให้กลับไปอยู่ในท่าเดิมซะก่อน หลังจากที่อยู่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เราก็ใช้เชือกหรือที่ใช้เข้าเล่มเอกสารก็ได้ แต่หาไม่ได้จริงๆ ด้ายเย็บผ้าก็ยังไหวนะครับ นำเชือกมาพันไปรอบๆรอยหักอาจจะใช้กาวร้อนติดเชือกกับพลาสติกไว้ก่อน แล้วก็พันไปรอบๆรอยแตกครับ พันไปจนกว่าเราจะหายแค้นนั่นแหละครับที่มันแตกออกมา หลังจากที่เราพันจนหนำใจแล้วก็ตัดเชือกออก ใช้กาวร้อนทาไปรอบๆเชือกอีกทีนะครับ เพื่อความมั่นคงถาวร เพียงเท่านี้เราก็ได้ตีนเป็ดกลับมาใช้เหมือนเดิม ไม่ต้องเดินทางไปซื้อที่ไหน ไม่ต้องสั่งมาจากที่ไกลๆ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์ให้ช่างโห้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ